สวัสดีค่ะนักเรียน ครูริญญาภัทร์ จะราหรือครูพิกนะคะ วันนี้ครูพิกจะแนะนำนักเรียนให้รู้จักกับสเปรย์หอมหลับสบายกลิ่นกุหลาบค่ะ ภาพนี้คือตัวอย่างของสเปรย์หอมหลับสบายกลิ่นกุหลาบนะคะ ส่วนผสมหลักและประโยชน์ น้ำมันหอมระเหยกลิ่นกุหลาบ ช่วยลดความเครียด และทำให้หลับสบาย แก่นฝาง ให้สีชมพูเข้ม แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยกระจายกลิ่นค่ะ วิธีใช้และการเก็บรักษา ให้นักเรียนเขย่าก่อนใช้ แล้วฉีดสเปรย์ในบริเวณที่ต้องการ การเก็บรักษา ควรเก็บให้พ้นแสงแดด อายุการใช้งานของสเปรย์นานกว่า สอง เดือน แต่สีจะซีดลงในวันที่ สาม เก็บในตู้เย็นจะช่วยยืดอายุการใช้งานค่ะ รับชมคลิปแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ